ก็สวัสดีนะครับทุกคนสวัสดีทุกท่านนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะพามาอัปเดตอาการของเจ้าพรีเมียมนะครับผมซึ่งอยู่กรงด้านบนนี่ครับผมสีแดงนี่นะครับผม หลังจากโดนเหยี่ยวมานะฮะกรงสีแดงผมเปลี่ยนกรงให้เขานะครับผมกรงเก่าของเขาเป็นใบเล็ก นะครับทีนี้ผมเห็นว่าปีกเขามัน หลุดนะครับผมผมก็เลยเปลี่ยนกรงเป็นใบใหญ่ให้นะครับผมซึ่งวันเดียวนะฮะ ก็เดี๋ยวพามาอัปเดตดูอาการว่าเขาเป็นยังไงอะไรบ้างนะครับผมทุกคน มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆครับผม นี่นะฮะ เจ้าพรีเมียมผมย้ายกรงนะครับผมใส่กรงใบใหญ่นิดนึง นี่นะครับ เอา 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 อีก ก็ยังเล่นอยู่นะครับผม อืมถือว่าจิตใจดีมากนะครับ จิตใจดีเหมือนสิงห์ขนองเลยนะครับผมเมื่อก่อน ก็ยังเล่นอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าเล่นแค่อยู่ในบ้านหรือว่าออกป่าจะเล่นหรือเปล่านะครับ ปีกหายไปสองข้างนะครับผมปีก ร่วงหลุดนะครับ ร่วงหลุดไปสองข้างนะครับผม แต่ก็ยังเอาอยู่นะครับ อ่าเพิ่งเป็น วันวันเดียวเท่านั้นเองนะครับผมคืนเดียว คือกลับมาตอนเย็นแล้วก็ตอนเช้าแล้วก็ นี่ครับ เพิ่งมาถึงตอนเย็นอีกครั้งหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคนะครับผมสำหรับอาการของเจ้าพรีเมียม ยังเจ็บอยู่นะฮะ <laughs> หลับตาอยู่ แต่จิตใจยังยังเสบแสบหลับตาข้างนึงอยู่ ก็คงต้องพักยาวครับผมจนกว่าปีกเขาจะขึ้นใหม่นะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูปีกครับทุกคน พาไปดูปีก ว่าปีกเขา เป็นยังไงนะฮะ นี่นะครับปีก ปีกยังไม่มีนะครับผมทุกคนเห็นไหม <laughs> ปีกหายไปสองข้างนะครับ ก็ปลายปลายช่วงปีกนะครับผมทุกคนหายไป ก็ถือว่า นะข้างนี้ก็ไม่มีเห็นไหมครับผม คือท่อนท่อนปลายนะครับ ท่อนปลาย ไม่มีนะฮะ จิตใจยังดีครับผม ยังสู้นกสู้อะไรได้อยู่นะครับ ก็ ต้องรอครับแต่ว่าก็ต้องรอ นะครับ ก็โอเคนะครับผมทุกคนก็ถือว่า สำหรับเจ้าพรีเมียมก็ จิตใจผ่านนะครับผมเออก็ผมก็ยังคงไม่ ให้เขาออกสู่สนามหรอกนะครับผมก็ต้องรอ อ่าจนกว่าปีกเขาจะงอกขึ้นมาใหม่แล้วก็เต็มสมบูรณ์นะครับผมอีกครั้งหนึ่งน่าจะประมาณสักสี่สิบห้าวันครับ สี่สิบห้าวันก็น่าจะเต็มแล้วนะครับผม ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่ ติดตามและรับชมนะครับผมผมเป็นห่วง เจ้าพรีเมียมนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผม สวัสดีครับ